ฮัลโหล Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่อีกแล้วนะคะ เพิ่งไปมาต้นปีตอนนี้นะคะ หลังจากปิดล็อกดาวน์มีคาเฟ่ใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ นั่งถ่ายรูปดูใน Instagram แล้วแบบเฮ้ยต้องไปอัปเดตอ่ะแล้วก็แบบจะได้support การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะหน้าดิวอี้มากคือ จุยซี่มากค่ะ ยิ่งกว่าเนื้อวากิวตอนนี้จะพาไปร้านแรกที่แบบว่ารอบก่อนมาจะพาไปซ้ำนะคะ ร้านข้าวซอยเสมอใจ อร่อยมากรอบก่อนที่ซัดไปสอง
ชอบการเติมชื่อร้าน
และเนี่ยคือชุดที่เราจะใส่ไปทานข้าวซอยกันนะคะสรุปเรามาที่ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามนะคะ เพราะว่าอีกร้านหนึ่งปิด กี่กะโหลกคะ
แปะแล้วกันเดี๋ยวขอชิมน้ำเงี้ยวก่อนเดี๋ยวบอก
แต่ร้านนั่งสบายค่ะไม่ร้อนเลย เป็นพัดลมอะแต่ว่าสบายมาก มากินแล้วหน้าไม่เมือก นี่ค่ะคาเฟ่แรกนะคะเยลโล่ ฮัลโหล แวะมาตลาดแม่เหียะค่ะทุกคน นี่ตลาดนี้ที่เคยพามา2รอบ จะมาซื้อแอบอ่องอสมองหมูนะคะ ตั้งแต่คุณพายพามากินก็แบบคิดถึงอ่ะเหมือนอากิโมะแล้วก็ซื้อปูอ่องอูนิเดินเข้ามาคือตลาดแตกตื่นนะคะเพราะว่า
เป็นดาราหรือเปล่าคะ
แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่งออกมาเป็นดาราหรือเปล่า
ให้ตอบเขาไปว่าอะไรคะ
My love
My love My love is ปูอ่อง
ดารา ในช่อง YouTube My Love is ปูอ่องค่ะร้านนี้ร้านประจำเอา
เอาวันนี้ถาดหนึ่งเลยไหมแบ่งกันสี่คน
ได้พอเหรอ
ข้าวเหนียว
แต่เวลาแบบมันใส่อันเนี้ยมันจะได้ feel มากเลยเนาะนี่นะคะร้านนี้ร้านพี่สุเทพ
เอาของห่อ
มากินตลอดเลยร้านค้าดีเด่นขนมไทยร้านนี้ก็อร่อยนะคะร้านรอบก่อนมาซื้อแต่ว่ารอบนี้
ร้อนเนาะ
diet ค่ะเผื่อใครแวะมาอยู่ซอยเดียวกับคุณพี่ปูอ่องเมื่อกี้เลยนี่สมองหมูที่รอบก่อนมาซื้อเข้าไปคาเฟ่สั่ง2แก้วแต่มาตลาดก็คือเหมาหมดนะคะ
ของตึกนี้ข้างบนเป็นสระน้ำ
โรงแรมนี้นะคะดีไซน์เขาก็จะรวมอัตลักษณ์ต่างๆของเชียงใหม่ไว้เช่นกำแพงต่างๆก็
ยาวๆวิวภูเขาสวยมาก
กำแพงจากนี่นั่นอันนั้นจากวัดนี้นะคะนู่นนี่มารวมตัวกันจริงๆมาที่เนี่ยถ้าเกิดว่าแบบขี้เกียจออกไปไหนอะพักอยู่ในโรงแรมอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องออกไป
ไม่ต้องไปไหนก็เลยก็ได้นะ คะ
one stop
รถก็บริการ 24 ชั่วโมงไม่ต้องเดินเองนะคะ
ถ้าไปข้างนอกกลับมาก็
ไม่น่าจะเดิน
เก็บแรงไว้ไปเดินไปวัด
ขอที่รปภ
ส่งคุณน้องไอดอก่อนอันนี้จะเป็นโซนห้อง
จะเป็นกระเป๋าใบสีเหลือง
deluxe
ตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้าโซนวิลล่าแล้วนะครับ
เลิศ
มีทั้งหมดอยู่ 12 ห้อง เริ่มจาก 901 ถึง 912 ในหนึ่งตึกเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ห้อง ข้างล่างนี่ตรงระเบียงจะเป็นสระน้ำ
ค่ะ
ข้างบนตรงระเบียงจะเป็นจากุชินะครับ แยกกัน
ไหนตุ๊กแก ไหน
ตกใจ
อุ้ยแล้วทำไมทำเป็นดีไซน์ตุ๊กแก
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เห็นไกลตั้งแต่100 เมตรอะ
เตียงเล็ก
ใครมา veranda ไม่ต้องตกใจ โอ้ยห้องน่ารักอ่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ แสงเข้าทุกทางแบบ welcome back เพราะว่าเราเคยมาแล้วเขารู้ นี่ไอเนี่ยก็จะเป็นแบบดีไซน์ฉลอมฉลอมใช่ไหมคะ เพราะเขาอะรวมอัตลักษณ์เชียงใหม่ไว้ที่รีสอร์ททุกอย่าง อันนี้จะมีโต๊ะเอาไว้นั่งแต่งหน้าทำงานใดๆอุ้ยห้องน้ำสวยมากทุกคนมีความ modern แล้วก็แบบมีความแบบ cultural รวมกันอะ ทุกคนจะบอกว่าทริปนี้นะคะพิเศษมากๆเพราะว่าแคทตี้เอาผลิตภัณฑ์อาบน้ำและบำรุงผิวมาเองค่ะเพราะว่าออกใหม่นะคะรีบสอยมาเลยนี่ผลิตภัณฑ์ออกใหม่นะคะของ Ted Baker ค่ะปกติตอนที่อยู่อังกฤษนะคะก็จะแวะเข้าไปที่ช็อปเสื้อผ้าของเขาตลอดนะคะไปซื้อพวกเสื้อโค้ทซึ่งเสื้อโค้ทของเขาเนี่ยคุณภาพดีมากๆนะคะซึ่งตอนนี้พอเขาออกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายอาบน้ำมานะคะก็รีบสอยมาเลยทุกคนสวยมากนี่นะคะ Ted Baker Harmony Blossom ค่ะซึ่ง packaging ของเขานะคะแค่เห็นก็กรีดร้องแล้วค่ะทุกคนสวยมากดูดิน้องจะมีความพิมพ์ลายดอกแมกโนเลีย Harmony Blossom นะคะเอาไว้วางประดับบนห้องนอนห้องน้ำนะคะเป็นพ็อปเลยน่ารักมากซึ่งจุดเด่นของน้องๆนะคะคือเรื่องกลิ่นเลยค่ะทุกคนกลิ่นของเขานี่นะคะจะแบบหอมแพงๆแบบผู้ดีเลยค่ะซึ่งเซตสีชมพูนะคะจะเป็นกลิ่น Peony Spritz ค่ะกลิ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับสาวหวานค่ะทุกคนเพราะว่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้นะคะผสมกับส้มแมนดารินค่ะมีกลิ่นดอกโบตันแล้วก็กลิ่นมะลิด้วยนะคะสาวหวานห้ามพลาดเลยอ่ะต่อด้วยกลิ่นนี้นะคะ Floral Bliss ค่ะซึ่งกลิ่นนี้นะคะมีความหอมเก๋ชิคมากค่ะมีความเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวนะคะแทรกกับลูกแพรกุหลาบแล้วก็วานิลาค่ะต่อด้วยกลิ่นที่3นะคะกลิ่น Opulent Touch ค่ะ กลิ่นนี้นะคะจะหอมแบบ modern ค่ะทุกคน มีความเป็นกลิ่นวานิลานะคะปนกับ violet แล้วก็มีแบบเหมือนมีกลิ่นราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีความแบบสดชื่นแบบ citrus ด้วยเบาๆค่ะ นี่นะคะกลิ่น Midnight Bloom ค่ะ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะจะเหมาะสำหรับสาวหวานที่แอบแซบค่ะ เพราะว่ากลิ่นนี้มีความแบบเป็นกลิ่นดอกมะนาว ชาเขียว แล้วก็แบบดอกแมกโนเลียนะคะพริกไทยชะเอม แซบมากชอบแบบความแบบกลิ่นเผ็ดๆของพริกไทยอะอยากทาก่อนนอน Feeling sexy tonight ฟัง story แบบนี้นะคะ ทุกคนจะคิดใช่ไหมว่าแพงแต่บอกเลยว่าไม่เลยนะคะ เพราะว่าขายราคาเดียวกับลอนดอนเลย 5-7 ปอนด์ทุกคนราคาน่ารักมาก อย่างสเปรย์ขวดนี้นะคะ แค่ 350 บาท แล้วก็อย่าง Body Wash เนี่ย หลอดใหญ่ๆ จุกๆนะคะ ราคาแค่ 290 บาท ทุกคน 200 ml Body Souffle ตลับนี้คือหรูหราหมาเห่ามากแค่ 400 บาทนะคะ พิกัดนะคะ ทุกคนไปซื้อที่ร้าน Boots เท่านั้น หรือว่าที่ Boots ออนไลน์นะคะ ที่ Lazada เท่านั้นเลยนะคะ ทุกคน Exclusive มากๆค่ะมาค่ะ คอนเทนต์ Afternoon Tea นะคะ ขนมคือน่ากินมาก Afternoon Tea ของโรงแรมนะคะ เอามาแบบ reset ใหม่ได้อย่างนี้ ผ้าปูเช่าได้
เช่าได้นะคะ ig rescue.th ใส่ให้ด้วยนะคะ
นี่คือกำลังถ่ายแคมเปญทุ่ง เขามีกิจกรรมให้เราอะดำนาด้วยนะทุกคนเผื่อใครอยากจะมาถ่ายภาคชุดก่อน
สอง สาม
นี่นะคะอีกสีค่ะ น่ารักมากๆนะคะ เป็นสีชมพูอมโอรสค่ะ ตรงที่แขนนะคะ เป็นบอลลูน2ชั้นกระโปรงทรงเอใส่แล้วดูหุ่นน่ารักมากๆนะคะ ใส่ได้ everyday look เลยไปคาเฟ่ไปเที่ยวก็ได้นะคะ รุ่นนี้คุ้มมากๆต้องซื้อเลยนะคะนี่ค่ะ ดินเนอร์ที่ได้มาจากตลาดแม่เหียกนี่ข้าวเหนียวเราก็แบบแอบอ่องออที่เป็นสมองหมูนี่ค่ะ
ถึงเชียงใหม่แล้ว
มีความเป็นอากิ
ปูอ่อง
ครีมมี่มากๆค่ะ น้องปูอ่องดิบครับ ถ้าอยู่กรุงเทพนะคะ ร้านที่อร่อยก็คือร้านแซ่บอีลี่ น้ำพริกหนุ่มแบบมีปลาร้า
แฟนคลับ
อร่อย
ทำไมหมูจอดล่ะลูก
นี่ มาเพิ่มนะคะสั่ง Grab มา
เวลาใส่ในแกงลาวพี่ชอบมาก
อันเนี้ย
ซึ่งโรงแรมน่ารักมากเวลา Grab มาเขาจะพาแบบ Grab มาที่หน้าห้องเราเลยแล้วเรา
หนูเรียกว่าความรัก
โอเค
จ่ายเงินจิ้นแหนมไข่จะเป็นแบบเปรี้ยวๆซึ่งแบบน้องวอซัมเคยรีวิวไว้ว่าเวลาใครแห้งเหล้าอะไรเงี้ย
แหน
อ่ะ
ทานจะมีความแบบแซ่บมาก
คืออะไร เออเป็นไอ้นี่ไง
อยากรีวิวอันนี้คืออะไรน้องเห็ดเผาะ
อันนี้คือเห็ดเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะนะคะเคยทานแต่แกงลาวเห็ดเผาะแต่อันนี้จะเป็นแบบ
สดมาก
เป็นเห็ดเผาะสดทานกับน้ำพริกอันนี้คืออาหารเหนือ
น้ำพริกค่ะ
นุกนุกนุก
ถูกปะคืออาหารอีสานก็มีเห็ดเผาะอาหารเหนือก็มีไหนจะชิมโชว์น้ำพริกข่าปลาปะนี่เอาเห็ดเผาะนะคะ
พี่ขอจานนี้ก่อน พี่จะเอาอัน อ่ะ
นี่ลองจิ้มซิเห็ดเผาะน้ำพริกค่ะ กรอบมาก
เหมือนกินเกิดใหม่
อืมจริง
น้ำพริกจะแบบเค็ม
ชิมหน่อยนะ
เอาเลย
ๆมีอะไรแปลกๆอีกตำขนุนรีวิวอาหารเหนือตำขนุนนะคะถ้าใครชอบดูคลิปสายฟ้าพายุคุณแม่
มันจะเปาะเหม็นปะไม่เหม็นไม่เหม็น มีรสชาติเห็ดปะ
ก็เห็ด
ของพี่ชมพู่จะแบบมีคลิปหนึ่งทำตำขนุนแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยาก
กรอบในปาก
แล้วนี่มันต้มน้ำตาลนะมันโลนึง
ลอง
ดี
สะใจเลย
มันหายาก
รสมันเป็นแบบเค็มๆเหมือนกินยำทูน่าเหมือนกันนะแบบเค็มๆขนุนดิบอะไรอย่างเงี้ยบรรยายไม่ถูกต้องลองกินเอง
จะทำอะไร
Day 2 ค่ะ วันนี้มาในลุคสาวเวียดนาม
สาวบ้านไร่
เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์นะคะ cafe hopping แบบจุกๆ เยอะมาก วันนี้น่าจะ4คาเฟ่ได้ค่ะ วันนี้makeup โทนส้มค่ะ ตากับแก้มนะคะ สีแครอทค่ะ ของ Baby Kiss มาใส่ผ้าโพกกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่เสื้อ crop เฉยๆก็ได้นะรุ่นนี้ แต่มันก็จะดูแบบไม่ on tour เท่าไหร่ ถ้าใส่จะทำให้ดูท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ มีความเป็นแบบเหนือมากขึ้น
เหนือความคาดหมายหรือเปล่าครับ
จะใส่แบบนี้หรือว่าจะใส่แบบวัดที่แบบไม่ใต้คางก็ได้แล้วแต่คนขยันไม่มีวันอดตายแต่
แต่เหนื่อยตาย
เหนื่อยตายครับ
ปาไปเก็บค่าแชร์เจอกันข้างล่างค่ะออนนี่
น่ารักมากถ้าเกิดว่าใครมาก็คือมี2สไตล์แบบเป็นมินิมอลก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบชิคๆแบบเราไปเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็คือถ่ายรูปแบบเลิศเวอร์ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
คือใส่อันเนี้ยเวลาแต่งรูปออกมามันจะสวยเนาะสีมันจะแบบ pop up ออกมา feed เราจะดูแบบเอ้ยมีสีตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็ใช้ฟิลเตอร์ของ
ใช้อะไรแต่งรูป
แต่งกันนะแล้วก็
ฟรุ้งฟริ้งพรีเซส
ฟุ้งฟิงได้นะคะ มาค่ะถึงคาเฟ่ที่ 2 ของวันนี้นะคะ ชื่อว่ารูนซึ่งคาเฟ่นี้นะคะ
รถ
ก็จะอยู่กับห่างจากคาเฟ่ evergreen ประมาณ 3 นาทีค่ะ แล้วก็อันเนี้ยใหญ่หน้าร้านใหญ่มีเน็ตไอดอลเชียงใหม่หลายคนเลยที่หน้าร้านนะคะ
รถ
เดี๋ยวเน็ตไอดอลกรุงเทพจะเข้าไปสิงบ้าง ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะก็จะแบบว่าเป็นสไตล์แบบมินิมอลแล้วก็เป็นสีขาว มีสีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็มีแบบพวกสีของต้นไม้ ซึ่งเทคนิคของแคทตี้นะคะ เวลาแคทตี้มาที่คาเฟ่มินิมอลแคทตี้จะเลือกชุดที่มีความสีสันเยอะ มีความแบบชุดที่มันดูเยอะ ชุดที่แบบมัน colorful เพราะว่าเวลามายืนอ่ะมันจะได้ไม่ตีกันเหมือน background มันน้อยและชุดเราก็เยอะ แต่ถ้า background มันเยอะเราก็จะเริ่มเลือกเป็นชุดน้อยๆนะคะเผื่อใครจะเอา trick นี้ไปใช้ สมมติชุดที่เราสั่ง F มานะคะ แล้วแบบมันดันหลวมอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปแก้ไม่ทัน มีเทคนิคมาแนะนำให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาไว้แบบไปถ่ายรูปได้นะคะ ดูหน่อยมัดยังไงคะ ใช้ยางมัดผมมัดไปเลย
ใช้ยางมัดผมมัดเลย
แล้วก็ถ่ายเฉพาะด้านหน้านะคะอ่ะนี่ค่ะคนหลวม
โอเค
item อะไรที่อยู่ใกล้ๆมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางมัดผมคลิปหนีบกระดาษกิ๊บติดผมที่งับผมนะคะ สามารถเอามาไอ้นี่ได้แต่ถ้าเราใส่เป็นกางเกงยีนอะเราเอาเชือกมาผูกด้านหลังได้เลยนะคะ เป็นเทคนิคอย่าลืมพก item พวกนี้ไว้ถ้ารักที่จะเป็นเน็ตไอดอล
เลือกก่อน
นี่ค่ะ ต่างคนต่าง insert นี่ก็
เลือกก่อน
insert อยู่นะ
ทำงานเป็นทีม
ใช
คือ่เป็นแบบไงอะ vlog สอนใน vlog vlog vlog
ขยันมากเน็ตไอดอลต้องขยันนะคะ
เน็ตไอดอลต้องขยันนะคะ คนขยันไม่มีวันอดตายแต่
จะเลิกขยันเดี๋ยวถ้าท้องเราจะเลิกขยันเลย
ทองเราเลิกขยันเลยเหรอ
ใช่จะเป็นคุณนายแหละ
ไม่เอาอะทองเราก็ไม่เจอกันอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> จะไปเป็นคุณนายแล้วค่ะ
เหงา
อย่าลืมนะคะ ไปดู2คลิป
ชิมคนเดียวได้2คลิป
<laughs> งามฝากกินแทนด้วยนะคะ
อุ้ย
มียูสุกับเลมอนค่ะ
มันเปรี้ยวๆ
อร่อย หนูอ่านมาเมื่อกี้เหมือนเขาใช้ยีสต์ธรรมชาติ มันจะมีความแบบหนึบหนับมากกว่า มันจะไม่ได้เป็นแบบอันนี้อร่อยมาก
คือขนมปังร้านนี้มี story เพราะว่าร้านนี้เป็นแบบว่าจุดขายคือขนมปังตามชื่อร้านกรุ่นหอมกรุ่นจากเตานะคะ
นั่ง
น่าจะเป็นแบบ
ยูสุกับ
ไหน
ธรรมดา
เลมอน
ชิมสิ
อันนี้เป็นแบบเลมอนพี่มี่มาเร็ว
ปกติอะไป คาเฟ่อะหาขนมอร่อยยากมากถ้าร้าน
แจ่มอ่ะ
จบยัง
นี้อร่อยก็ถือว่าแบบ
ผ่าน
ผ่านเลิศนะคะ
ร้านนี้
ถ่ายรูปแล้วก็เอาแฟนมานั่งกินได้จริง
ให้ร้านนี้ให้ จริงอันนี้ดี
จบ
อ๋อ
เปรี้ยวๆ ทุกคนคะมื้อเที่ยงจุติแล้ว คือพาทานอาหารเหนือไปแล้วนะคะ วันนี้คิดถึงอาหารอีสานมากค่ะเลยมาร้านอาหารอีสานชื่อร้านว่าโซลาว โจทย์ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอร้านอาหารอีสานที่มีแอร์ตอนนี้อยากได้แอร์มาก เอาห้องแอร์ค่ะ 4
เอาชอบมันดีเนาะ
กดให้ก่อน
ไม่ได้เปิดหรอ
มาแล้วค่ะ คาเฟ่รอบบ่ายนะคะ อันนี้จะอยู่ห่างไกลจากโซนเมื่อกี้หน่อยนะคะ เดินทางมาประมาณ 30 กว่านาทีค่ะ อยู่แบบกลางทุ่งเลย ชื่อว่า Caramel Shelter ค่ะ ตอนเมื่อกี้ที่ไปที่ Caramel Shelter นะคะ น่าจะประมาณบ่าย 2แสงมันค่อนข้างแข็งมากเลยทำให้เราถ่ายรูปกันยากมาก แต่พอนี่เขามายืนตรงนี้ ถ่ายง่ายมากผิวสวยมาก ตอนนี้บ่าย 3กว่า แสงดีมากค่ะทุกคนก็เลยคิดว่าประมาณช่วงเที่ยงถึงบ่าย 2ถ่ายยากต้องประมาณบ่าย 3ลงมา จะเป็นแบบช่วงเวลาทองที่ต้องมาถ่ายรูป นี่คือตรงนี้นะคะ ถนนวิชัยซอย 6มีฮานุนปาร์คเล็กๆ ตรงนี้ด้วย แบบว่านั่งยองๆถ่ายน่าจะน่ารัก
ฟ้า
เข้าใจเราเป็นฮาหนึ่ง
เย้ได้เข้าห้องแอร์แล้ว
อากาศเย็นมากในนี้
ใช
สดชื่น
่ ฮัลโหล นี่นะคะ เรามาถึงถนนช้างม่อยเป็น photo spot อีกที่ที่คนจะชอบมายืนถ่ายแชะหน้าร้านของสานซึ่งอยากสนับสนุนมากเพราะว่าเป็นฝีมือหัตถกรรมคนไทย อันนี้ไม่ใช่คนไทย อันนี้โลเอเว่แต่ว่าเดี๋ยวจะมาช็อปกันซื้อหมวกอะไรอย่างงี้นะคะ น่ารักอ่ะ นี่นี่อุ้ยเจอคนใส่ flat 2112เนี่ยแอบ pan เหนือชุดม่วงๆ flat 2112ชุด mini dress บอกแล้วชุดแฟตนี่คือ everywhere in Thailand นะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันที่นี่ค่ะ
เราจะไปซื้อหมวกมาเป็น prop ก่อนนะคะ เพราะว่าสนับสนุน
ซีรีส์แล้วสนับสนุนโลเอเว่แล้ว
ซีรีส์แล้ว โดยไว้แล้วสนับสนุนคนไทย
อย่าลืมสนับสนุนคนบ้านเดียวกันนะคะ เพราะว่าแค่มองตากันก็เข้าใจ
ก็เข้าใจอยู่
<laughs> อุ้ยดอกอันนี้น่ารักเนาะ ดอกทานตะวันไม่ก็เดซี่นะคะ น่ารัก
ตั้งแต่ไปมาในทุก location วันเนี้ยที่เนี่ยแสงสวยมาก ถ่ายรูปสวยมาก อันนี้เป็นแบบจุดแบบ must have เลยแบบคือดีมากใช่สัก4-5 โมงเย็นๆ แล้วก็อุดหนุนร้านเขาก็ช้อปปิ้งถ่ายรูปต่างๆ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนอากาศดีมากเลยอ่ะ แบบเย็นร่มรื่นมากประมาณ4 โมงแสงคือดีมากตอนนี้ดูดิดูแสงดิดีมากนะคะ
งั้นเดี๋ยวรอแบบ ถ่ายตรงอื่นก่อนก็ได้
อีกหนึ่งพิกัดถ่ายรูปนะคะที่กาดสวนแก้วค่ะ เข้ามาขับรถเข้ามาข้างในนะคะ ฝั่งด้านหลังจะมีซุ้มเฟื่องฟ้าตรงนี้ถ่ายออกมาน่ารักอันยองฮาเซโยมากเดี๋ยวจะให้น้องนุกถ่ายให้ดู แล้วก็แนะนำให้ใส่ชุดสี colorful หน่อยนะคะ จะได้ pop up ขึ้นมาจากกราฟฟิตี้นี่ไงยืนให้ดูเลย อย่างนี้เห็นปะนะคะน่ารักมากมุมนี้เผื่อว่าใครจะแบบอยากมาเดินท่องเที่ยว street อันนี้ไปวันนี้นะคะ พวกเราแบบไปประมาณแบบเกือบ7เที่ยงอะถ่ายเร็วมากคือแบบอย่างชุดหนึ่งพวกเราถ่ายกันประมาณแบบ10 นาทีอะไรเงี้ยก็แบบกดรัวๆไปเลย5 6 4 3 2เพราะว่าโพสเก่งอยู่แล้วนะคะ <laughs> หลักๆก็คือชมตัวเอง นี่นะคะอีกโลนึงค่ะจะอยู่ตรงถนนซอยนิมมานนะคะ คือเราอะขับรถผ่านแล้วเห็นมันมีดอกไม้น่ารักมากก็เลยรู้สึกว่าต้องพาน้องนุกลงมาถ่ายหนึ่ง match เลยกับชุดสีฟ้าของเราแล้วก็ match กับดอกไม้ด้วยกระเป๋าโบเตก้านี่สีส้มน่ารักเปล่าแต่ว่าต้องระวังรถให้ดีๆนะคะแอบแบบอุ้ยสวยอ่ะ
นี่มีแนวตั้งด้วย
เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะดูดิสีสวยมาก ตอนนี้นะคะเรามาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแม่ริมค่ะอยู่ที่มายาซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี้ยแบบใหญ่มากนะคะน่าจะใหญ่สุดในภาคเหนือและเชียงใหม่ละถ้าผิดอย่าโกรธกันนะคะ แล้วก็มี Lifesaver ขายอยู่มาดูซิคือเขาสั่ง Lifesaver ไปขายเยอะมาก ถึงแล้วซุปเปอร์ริมปิงผลไม้คือสวยมากปอกให้เลยทุกอย่าง คือโฆษณาให้สุดๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าของ Lifesaver เขาสั่งของเราเยอะมากเลยแต่ว่าเพิ่งมาได้มามีโอกาสมาเดินดูคือแบบซุปเปอร์ดีมากค่ะที่มีหน้ากากเลยนะ แต่ว่าตอนถ่ายแค่ถอดออกแป๊บๆนี่ค่ะโซน Lifesaver นะคะ มีเจลเจ้าอ้วน แล้วฝั่งนี้เยอะมากเลยทุกคนสเปรย์แบบจุกๆนะคะนี่อันนี้จะบอกว่าดีมากนะ เป็นแบบว่าคาโมไมล์นะคะ หอมมากตัวนี้คาโมไมล์เจลค่ะมาซื้อกันได้นะที่ริมปิง มีก้อนเล็กก้อนใหญ่ นี่ค่ะเจ้าก้อนสองกลิ่นด้วย เจ้าก้อนชาวเชียงใหม่มาซื้อกันได้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยขอ confirm เจ้าก้อนนี่คือเอาไว้ไปใช้ที่สำนักงานหรือว่าบ้านนะคะ คุ้มมากๆ อันนี้นะคะเป็นรุ่นสเปรย์นะคะ ซึ่งขาย Exclusive ที่ริมปิงเลยนะคะ อันนี้ดีเป็นกลิ่นยูคาลิปตัสนะคะ เอาไว้พ่นใช้จุดต่างๆนะคะ ดีมากเลยใช้ได้ทั้งพวกอุปกรณ์หรือว่ามือหรือว่าแบบของใช้ต่างๆนะคะ อันนี้ที่เอาไว้ไปฟิตเนสบ่อยมาก ราคา 59 บาทเท่านั้น วันนี้นะคะ ชาบูจีนรสจากประเทศจีนแท้ๆ ชื่อร้านว่า
อันนี้มาจาก
เสี่ยวฉงจิงกู้ซื่อมาจากเมืองฉง
ขิง
ชิงสกีหมาล่า
กี้หมาล่า
สุกี้หมาล่า ป้าค่ะ ร้านอยู่ในนิมมานคนแค่เข้ามาในร้านก็แบบหอมมากอะหอมแบบสุดๆเลยรวบผมแล้วค่ะ เป็นแม่ครัวร้านนี้เขาจะให้สั่งผ่านในแอปนะคะ นี่น้องไอดอลกำลังกดอยู่เลือกเอาในแอป แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนมาให้ใส่เป็นแม่ครัว ทุกคนอันนี้เก๋มากเป็นสูตรแบบว่าไว้จิ้มเนื้อหมูเนื้อวัวยุนนานนะคะ ใส่มันแบบอันเนี้ยแล้วก็แบบมีงา มีถั่วลิสง มีพริกอะเป็นแบบน้ำจิ้มแห้งไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้ก็คือถ้าสูตรไทยอะคะใส่น้ำปลาพริกกระเทียมจบแล้วก็ผงชูรสจ้ะ แบบคนไทยนะคะ เพราะคนไทยคืออิสระ แล้วซุปหม่าล่าก็คือเป็นโดเรมอนนะน้องกำลังค่อยๆละลาย วันนี้มีลูกสาวบริการค่ะ
พนักงานสวยไหมคะ
จริงๆอยากเป็นแอร์โฮสเตส อร่อยมากทุกคนร้านนี้แบบต้องมาเลยนะคะ คือเด็ดมากให้10 10เลยจริงๆ อร่อยมาก อร่อยทั้งหม้อแบบหม่าล่าและหม้อน้ำใสอะแต่ลองจิ้มน้ำจิ้มงานะคะใครเป็นคน control ใครนั่งขวาก็เป็นคน control โต๊ะนะคะ น้ำจิ้มงาก็อร่อย Day 3 ค่ะ วันสุดท้ายแล้วเรามาที่สระน้ำกลางของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวจะมาไม่ถึง เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำคอนเทนต์เน็ตไอช่วงเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องไอดอนะคะแล้วก็เพื่อนน้องไอดอน้องมิมี่นะคะ เราก็ให้คนขับรถพาน้องไปวัด เพราะว่าน้องไปแก้บน <laughs> ส่วนเรานะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปเก็บของเก็บกระเป๋าเตรียมเช็คเอาท์ค่ะทริปนี้ก็ครบเครื่องมากๆนะคะ อาหารอร่อยที่ถ่ายรูปสวยทั้งแบบคาเฟ่และธรรมชาตินะคะ ก็มาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆนะคะแคทตี้ชอบมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ยังไงก็ชอบอะไรในทริปนี้นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีแรงแบบไปตากแดดถ่ายคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วเด้อเจ้า งามปะล่ำปะเลือ